สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระเกตุซึ่งดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีธนูในช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ดาวพระเกตุนั้นในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุบัติขึ้นอาจจะโดยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันดาวเก้าหรือดาวเกตนี้ก็ถือว่าเป็นดาวแห่งความคิดดาวแห่งอารมณ์อันเกิดจากสภาพแวดล้อมบริบทรอบข้างดังนั้นดาวเก้าหรือดาวเกตจึงเป็นตัวแปรในสถานการณ์ต่างๆให้มีความเคลื่อนไหว เมื่อดาวพระเกตุโคจรไปสถิตอยู่ที่ภพใดเรือนใด ก็มักจะส่งให้มีความเคลื่อนไหวที่ภพนั้นเรือนนั้นเกิดความวุ่นวายไปตรงไหนก็อาจจะก่อให้เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงดาวเก้าหรือดาวพระเกตุจึงเป็นตัวแทนของวัตถุที่เหมือนกับเป็นอะไรไปเสริมไปเพิ่มเติมทำให้เกิดแรงกระเพื่อมทำให้ภพนั้นเรือนนั้นมีการเคลื่อนไหวและมีกำลังมากยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันนะคะดาวพระเกตุก็ถือว่าเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวแห่งพลังงานเป็นดาวแห่งวิญญาณธาตุเป็นดาวแห่งความเชื่อเซนส์ลางสังหรณ์เมื่อได้ทำการโคจรยกย้ายราศีออกจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรก็ย่อมส่งผลต่อทั้งสิบสองลัคนาราศีค่ะเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะว่าคุณจะได้รับอิทธิพลจากการโยกย้ายของดาวพระเกตุในครั้งนี้อย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะก่อนหน้านี้ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมังกรสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาแต่ในระยะเวลานี้นับตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวพระเกตุได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากราศีมังกรเข้าสถิตที่ราศีธนูมาสถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระของดวงชะตาค่ะนับว่าเป็นระยะเวลาประมาณเกือบสองเดือนเต็มที่ดาวพระเกตุได้มาสถิตอยู่ที่ราศีธนูอยู่ในเรือนกระดุมพระนะคะ ประกอบกันกับในระยะนี้ดาวพระอังคารได้โคจรมาเล็งดาวพระเกตุซึ่งดาวพระอังคารนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริของชาวพิจิกค่ะเมื่อดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระเกตุแบบนี้ก็เท่ากับว่า ตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับการกระตุ้นให้มีความขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้น ส่งผลต่อชาวพิจิกโดยตรงในแง่มุมของกำลัง ในแง่มุมของเรี่ยวแรง เพราะดาวประจำตัวของคุณนั้นเล็งมาที่ดาวพระเกตุซึ่งดาวพระเกตุก็สถิตอยู่ในเรือนกระดุมพระชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะจะขยันในการหาเงินหาทองใฝ่รู้ใฝ่เรียนใฝ่ศึกษาหาแนวทางในการประกอบสัมมาอาชีพค่ะความขยันขันแข็งและความกระตือรือร้นตรงนี้นะคะจะนำไปใช้ในประโยชน์สำหรับแง่ต่างๆได้ดีถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ก็จะเป็นช่วงที่คุณใฝ่รู้ใฝ่เรียนถ้าคุณอยู่ในวัยทำงานก็จะเป็นช่วงที่คุณกระตือรือร้นในการหาเงินหารายได้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากดาวพระเกตุถือเป็นดาวของเทวดาเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับคนมีอายุดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่คิดดีทำดีประพฤติดีอยู่แล้วสมัยก็เชื่อว่าคุณจะได้รับอิทธิพลดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากดาวพระเกตุดวงนี้อย่างแน่นอนถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีโอกาสได้เข้าใกล้กับศาสตร์ของความเชื่อได้เข้าใกล้กับศาสตร์ของศาสนาได้เข้าใกล้กับการไหว้การบูชาการมูเตลูด้วยนะคะเนื่องจากดาวพระเกตุก็เล็งกันกับดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณสำหรับท่านใดที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำและทำบุญทำทานเป็นประจำอาจจะมีเรื่องราวฟลุกๆเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในดวงชะตาโดยเฉพาะเกิดขึ้นในแง่มุมของการเงินการทองเกิดขึ้นในแง่มุมของโชคลาภการเสี่ยงดวงต่างๆค่ะและชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่คาดหวังว่าเงินที่คุณลงทุนไปนั้นคุณอยากจะเห็นผลกำไรเห็นผลตอบแทนก็มีโอกาสไม่น้อยนะคะที่คุณจะได้ผลตอบแทนเหล่านั้นกลับมาอย่างน่าพึงพอใจ แต่สมัยก็ขอเตือนชาวพิจิกไว้ก่อนนะคะว่าไม่เหมาะที่จะนำเงินไปลงทุนในสิ่งที่เป็นสีเทาหรือสิ่งที่เป็นสิ่งผิดกฎหมายเพราะมันอาจจะทำให้คุณสูญเสียเงินหรือว่าขาดทุนรวมไปถึงถูกหลอกถูกโกงได้การกระทำของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ควรจะอยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในกรอบของคุณงามความดีอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องค่ะเพราะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็งกันกับดาวประจำตัวถ้าหากกระทำผิดคิดผิดนะคะหรือว่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณได้ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระเกตุเมื่อโคจรไปกระตุ้นอยู่ที่ภพใดเรือนใดก็จะสร้างความเคลื่อนไหวหรือจะกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นมากเป็นพิเศษในระยะนี้ดาวพระเกตุกระตุ้นอยู่ในเรือนกระดุมพระจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เงินได้ทองเกิดความสำเร็จทางด้านการงานและการเงินชาวพิจิกท่านใดที่กำลังยื่นเรื่องกู้ธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆอยู่มีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติค่ะเงินใดที่คุณเคยให้คนอื่นหยิบยืมไป ในระยะนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคืนโดยที่บางคนนะคะคาดไม่ถึงหรือนึกไม่ถึงว่าลูกหนี้จะมาชำระแต่สุดท้ายเขาก็มาชำระสร้างความประหลาดใจให้กับคุณไม่น้อยและสำหรับชาวพิจิกท่านใดนะคะที่ลงทุนลงแรงอะไรไปคาดหวังว่าจะได้ผลประโยชน์หรือผลกำไรกลับมาก็มักจะได้รับกลับมาตามที่คุณคิดตามที่คุณพึงปรารถนาค่ะ สมัยก็ต้องขอบอกนะคะว่าในแง่มุมของการเงินการทองก็มักจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นบางคนเคยทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์ก็จะหาทางออกทางแก้ได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับใครมีการจัดสรรปันส่วนที่ไม่ถูกหรือไม่ชอบธรรมก็จะหาทางออกทางแก้ได้เช่นเดียวกันค่ะในจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีความหดหู่ใจหรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองเข้ามาบ้างนะคะมีเหตุจำเป็นที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินก้อนหรือพอได้รับเงินเข้ามาก็มีเหตุที่จะต้องจับจ่ายออกไปชาวลัคนาราศีพิจิกยังต้องรู้จักวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีค่ะไม่ได้หมายความว่าจะมีแต่ผลดีเกี่ยวกับด้านการเงินเข้ามาสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังก็มีอยู่ไม่น้อยอาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะต้องใช้เงินไปกับคนในครอบครัวนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่หรือผู้สูงวัยในบ้านมีธุระจำเป็นบางอย่างที่ต้องใช้เงินคุณเองก็ต้องจุนเจือหรือจะต้องเจียดเงินบางส่วนออกไปไม่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือภาระหนี้สินคุณเองก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะก็ต้องยื่นมือช่วยเหลือตามกำลังตามความสามารถและนอกจากนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกก็ต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนความเร่งรีบระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องฟืนไฟอุบัติเหตุแล้วก็ระมัดระวังการใช้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆด้วยค่ะเนื่องจากดาวพระเกตได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระอังคารและดาวพระอังคารก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยอาจจะมีผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เจอกับอุบัติเหตุแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นบาดแผลเล็กๆน้อยๆหรืออุบัติเหตุจากการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่คุณไม่มีความถนัดไม่คุ้นชินคุณก็ต้องรู้จักระมัดระวังและรอบคอบและอย่าละเลยเวลาใช้รถใช้ถนนต้องขับรถด้วยความมีสติค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกบางคนนะคะก็อาจจะมีเรื่องราวปัญหาหรือความทะเลาะกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวช่วงนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังอารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ดีด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องข้องเกี่ยวกับฟืนไฟความร้อนหรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ไฟฟ้าก็ต้องไม่ประมาทนะคะเวลาจะหยิบใช้จ่ายเครื่องมือเหล่านี้อุปกรณ์เหล่านี้ก็ต้องมีสติรอบคอบไม่เผลอเรอค่ะ ในระยะนี้นะคะอยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกยึดตามคำของขงจื้อที่ได้กล่าวเอาไว้ว่าเรื่องยากต้องทำให้ง่ายเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญต้องทำอย่างรอบคอบขอให้ชาวพิจิกได้ขัดเกลาดวงจิตด้วยศีลด้วยกุศลด้วยบุญที่คุณเคยทำมาและน้อมนำพาชีวิตของคุณให้บังเกิดสุขสวัสดิ์และความโชคดีนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ